นายรักพงษ์ เซ่งเจริญ ผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ หรือสทบ ได้เดินทางไปเปิดโครงการความร่วมมือเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกกองทุนหมู่บ้าน โดยการแลกเปลี่ยนผลผลิตสมาชิกกองทุนหมู่บ้าน จากนั้นได้ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานกองทุนหมู่บ้านจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมพบปะคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านจังหวัดเชียงใหม่ คณะกรรมการเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านอำเภอเชียงดาว และคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านตำบลปิงโค้ง อำเภอเชียงดาว
เรียนท่านท่านประธานเครือข่ายทุกท่านนะรวมทั้งประธานเครือข่ายจังหวัดด้วยคนหมู่บ้านเราเนี่ย ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือคนหมู่บ้านมีความอยู่ที่ดีขึ้นนะครับด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง ผมไปเมื่อวานไปที่จังหวัดชุมพรครับ กองทุนหมู่บ้านบนดอยท่าน ดูหน้าตาแย่กว่าท่านอีกนะคือเขาว่าเป็นชาวบ้านเนี่ยที่บ้านผมเองนะ คือเขาทำอะไรรู้ไหมครับหมู่บ้านเขาก็ทำเรื่องท่องเที่ยวชุมชนนะครับก็เอาหมู่บ้านมาจัดเรื่องท่องเที่ยวเลยใครเข้ามาในหมู่บ้านเขาเนี่ยพอดีหมู่บ้านเขามีดอยนะครับมีดอยชุมพรมีดอยแค่ดอยเดียวเองนะเชียงใหม่มีดอยเป็นสิบดอยเลยเขามีแค่ดอยเดียว เขาเก็บเงินคนที่เข้าไปชมดอยเขาเนี่ยคันละห้าร้อยบาทท่าน เดือนหนึ่งอ่ะเขาได้รายได้แสนกว่าบาทมาแบ่งให้พี่น้องของพี่น้องในหมู่บ้านเขานะครับ เวลาใครจะเที่ยวดอยเขาเนี่ยไม่ใช่เฉพาะรถที่มานะ ต้องซื้ออาหารเขาด้วยต้องจ่ายให้ที่จอดรถคือเขาจัดการทุกอย่างเพื่อให้รายได้ของหมู่บ้านเขาอ่ะเพิ่มมากขึ้นไปไปมามาสรุปแล้วมีรายได้เดือนประมาณเกือบสองแสนบาทคนหมู่บ้านนะ โดยไม่ต้องปล่อยกู้ซะด้วยซ้ำท่านเชื่อไหมมีออนไลน์ใช่ไหมแล้วก็ยังมีการลุกขึ้นมาทำเรื่องนี้น้อย ถ้าทุกคนช่วยท่านวิทูลก่อนใช่ไหมวันหลังคนหมู่บ้านที่ชุมพรมังคุดออกใช่ไหม ผมว่าท่านวิทูลไปกินมังคุดบ้างผัดกันนะครับช่วยไปช่วยกันมาในประเทศให้เจริญนะครับก็สุดท้ายขอบคุณทุกท่านนะครับที่เชิญผมมาแล้วก็
นายรักพงษ์เปิดเผยว่าโครงการความร่วมมือเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกกองทุนหมู่บ้าน โดยการแลกเปลี่ยนผลผลิตสมาชิกกองทุนหมู่บ้าน มีวัตถุประสงค์เพื่อให้พี่น้องสมาชิกกองทุนหมู่บ้านเกิดการซื้อขาย แลกเปลี่ยนสินค้ากันเองระหว่างสมาชิกกองทุนหมู่บ้านด้วยกัน เน้นการเสริมสร้างรายได้ ลดรายจ่ายให้กับพี่น้องกองทุนหมู่บ้าน
ในอำเภอหางดงผมเนี่ยมีกองทุนหมู่บ้านอยู่หนึ่งร้อยเก้าหมู่บ้านนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเกษตรกรนะครับแล้วก็มีผลผลิตลำไยเกือบจะทุกหมู่บ้านนะครับวันนี้ในการที่ผมเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนแห่งชาตินะครับท่านรักพงษ์เส้งเจริญนะครับมาเป็นประธานแล้วเยี่ยม ชมการผลผลิตลำไยนะครับเพื่อมีเจตนารมณ์ที่จะต้องการระบายนะครับหรือเป็นช่องทางหนึ่งในการที่พี่น้องกองทุนหมู่บ้านทั่วประเทศนะครับถ้าช่วยกันสนับสนุนนะครับสั่งซื้อลำไยสดผลสดที่ไปทานนะครับสามารถที่จะประสานงานติดต่อกันมาได้นะครับเพราะว่าเราเป็นจุดเล็กๆนะครับในการที่จะช่วยพี่น้องเกษตรกรซึ่งในยะหนึ่งก็คือสมาชิกกองทุนหมู่บ้านของเราทั่วประเทศนะครับ
ไปประมาณสัก ยี่สิบโล